อภิวาทบาทบงองค์สัมพุทธ ที่ดลใจให้รู้จุดขุดอนุสัย พาพ้นห่วงบ่วงโลกีลาขีไฟ พบโลกใหม่ได้ชื่นชมล่มโพธิ์ทอง จากหลวงปู่สาวกโลกอุดร ธัมมปาโล วัดป่าศรีรัตนพุทธาราม บ้านโคกหินแห่ ตำบลโคกหินแห่ อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ในวันนี้ก็เรียกว่า ใกล้ครึ่งพรรษาเข้ามาแล้ว ในไตรมาสนี้ ก็มีการฝึกฝนอบรมวิปัสสนากรรมฐานให้แก่คณะศิษย์ ทุกวันทุกวันไม่ได้ขาดก่อนพรรษาโน่นแหละ จนมาถึงกาลบัดนี้ <coughs> ฉะนั้นวันนี้ก็เพื่อเตือนสติของไอ้คณะลูกศิษย์ลูกหาทั้งฝ่ายพ่อออกแม่ออกด้วย เพื่อให้เจริญในธรรมว่าครั้งพุทธกาลท่านผู้มีบุญหนักสักใหญ่ ผู้ที่จะเกิดมาเป็นภพเป็นชาติที่สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นท่านทำอย่างไร ท่านสร้างสมบารมีมาเช่นไร ท่านจึงมีอินทรีย์อันแก่กล้าสามารถเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างได้ อันนี้ก็ เรียกว่าบารมีนั้นคือว่าไม่เหมือนกัน จะเปรียบคล้ายๆตอนที่พระบรมศาสดาของเรา ไอ้จะเสด็จออกไอ้โปรดเวไนยสัตว์พระองค์ยังท้อแท้พระฤทัย <coughs> ไม่อยากจะทรงไอ้สั่งสอนไอ้ชาวโลก เพราะว่าพระองค์มองเห็นแล้วว่า สัจธรรมพระอมตธรรม ของพระองค์ที่ตรัสรู้นั้น เป็นบทอันลึก คือว่า พระองค์เกรงว่าไอ้สัตว์โลกจะรู้แจ้งแทงตลอดไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นบทอันลึกซึ้งอย่างยิ่งมาก เป็นของยากอย่างยิ่งเพราะพระองค์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง <coughs> คำว่าที่นี้มาพูดหน่อยบทอันลึกซึ้งก็คือ อริยสัจสี่และปฏิสุบาทนั้นถ้าเรียกศัพท์เดียวก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง เพราะปฏิสุบาทนั้นเป็นชื่อของทุกข์กับสมุทัย ไอ้นั่นแหละ สองตัวนี้ แต่เมื่อดับลงแล้วจึงจะเป็นนิโรธมรรคเป็นการเดินทาง ฉะนั้นการหลงกลในพุทธคำสอนก็ขออภัยที่เกิดเอ่ยนาม อันนี้ก็ไม่เป็นไรเช่นเจ้าคุณพุทธทาสเช่นพูดว่าท่านพูดว่า มันขัดกับหลวงพ่อตอนอยู่บ้านนาเวียท่านจึงเกลียดชังหลวงพ่อให้ลูกศิษย์มาลาวี เจ้าคุณพุทธทาสพูดว่าอริยสัจสี่เป็นอริยสัจเล็ก ปฏิสุบาทเป็นอริยสัจใหญ่ เพราะมีถึงสิบเอ็ดตอน อริยสัจสี่มีสี่มีสี่ตอนเท่านั้นมีสี่ตัวเท่านั้น <coughs> อันนี้หลวงพ่อได้ฟังตั้งแต่ ก่อนบวชโดยซ้ำไป แต่ไม่มีปัญญาจะไตร่ตรองว่า ตัวไหนผิดตัวไหนถูก มีมหาองค์หนึ่งไปพูดสอนหลวงพ่ออยู่ที่ ไอ้ถ้ำสัพพัญญูหรือถ้ำกองข้าว ไอ้ที่บ้านห้องอ้อนั่นแหละ จังหวัดเชียงรายเขาก็ยืนยันตามนั้น ครูบาอาจารย์เขาสั่งสอนตามนั้นเขาก็เอาตามนั้นเลย แต่หลวงพ่อก็ใช่ว่า จะเชื่อทีเดียว แต่ว่าช่างเถอะถูกไม่ผิดก็ ถึงอันไหนเล็กอันไหนใหญ่ก็ช่าง เพราะว่าเราไม่มีปัญญาเนี่ย เออ ไม่มีปัญญาที่ว่า ปฏิสุบาทนั้นสิบเอ็ดตอนกับอริยสัจสี่สี่ตอนนั้น มันก็คงจะเป็นสิบเอ็ดตอนมากหรือสี่มากหลวงพ่อก็ไม่รู้ เพราะว่าความจริงพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ แต่มันก็ยังไม่มีปัญญาจะแยกแยะออกได้ หลวงพ่อก็เรียกว่าไม่ได้จ้วงจากเจ้าคุณพุทธทาส และลูกศิษย์ลูกหาของท่าน แต่ไม่กล้าเทศตามเขาเพราะกลัวมันจะผิด มันจะเป็นบาป เลยเอาไว้หรือว่าไม่กล้าเทศตาม แต่คณะลูกศิษย์ลูกหาของเจ้าคุณพุทธทาสกล้าเทศตามนะ กล้าเทศตามอาจารย์เขา นี่แล้วเขาว่าอาจารย์สอนอย่างไหนเอาอย่างนั้นเลยว่างั้นเถอะไป เรียกว่าไม่มีปัญญาไตร่ตรองให้รอบคอบหลวงพ่อก็กล้า กล้ายืนยันไม่ใช่ฐานะ <coughs> ไม่มีฐานะที่ลูกศิษย์ลูกหา หรือชาวโลกจะรู้แจ้งแทงตลอดได้ ด้วยการเรียนเอารู้จักรู้จำสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาเหล่านี้เป็นต้น จะไม่รู้จักแยกแยะไม่ได้ อันนี้จึงเป็นการผิดอย่างมหันต์ร้ายแรงที่สุดในพระพุทธศาสนาคำคำนี้ เมื่อหลวงพ่อมาอยู่วัดป่านาเบี้ย จึงประพฤติธรรมกรรมฐานแต่ไม่เคยนะ ไม่เคยจ้วงจาบพระองค์ใดองค์หนึ่งในชีวิตของหลวงพ่อแต่ว่าก็เคยอยู่ ตามทำตามหน้าที่ทำตามหน้าที่เคย เคยไล่พระไล่นี่ไล่ทำนองนี้ เมื่อมาอยู่วัดป่านาเบี้ยแล้วก็ตั้งใจประพฤติธรรมกรรมฐานทั้งทั้งที่ไม่มีครูบาอาจารย์แต่ประการใด หลวงพ่อก็ตั้งใจประพฤติเอาองค์เดียว เขาว่าประพฤติธรรมกรรมฐานอยู่องค์เดียวเดี๋ยวเป็นบ้านะเขาว่างั้นนะไม่มีครูบาอาจารย์ ไอ้ให้เราเชื่อสิ เชื่อบาปบุญคุณโทษ ตัดสินใจเลยหลวงพ่อตัดสินใจว่า ถ้าบุญบารมีของเรามีตั้งแต่ชาติปางก่อนได้สั่งสมอบรมเอาไว้ คงไม่ หลวงพ่อเป็นองค์แรกที่อธิบายเรื่องฌานเก้าได้ฌานสมบัติเก้า ได้ตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานที่เก้า นอกนั้นเห็นท่าจะไม่มีเพราะว่าตามประวัติแล้วไม่มีใครพูดเรื่องฌาน ขนาดหลวงพ่อไปเทศอยู่ที่ไอ้นครไทย ครั้งแรก ไอ้เขาก็ยังว่าเออหลวงตาองค์นี้เห็นท่าจะได้เรื่องฌานสมาบัติเรื่องต่ำๆเขาว่าเขาว่าอย่างนั้น ความจริงทำไมหลวงพ่อตัดสินใจออกเทศ เพราะหลวงพ่อรู้รู้แน่แก่ใจแล้วว่า ฌานสมาบัตินั้นเป็นของสูงสุดในพระพุทธศาสนาของเรา ต้องเดินทางด้วยปัญญาด้วยสติด้วยมรรคแปดของพระองค์ด้วย ฌานและปัญญามีใดมีในผู้ใดผู้นั้นปฏิบัติใกล้นิพพานเที่ยว เราจะเอาปัญญาเดินทางฝ่ายเดียว มันก็สงเคราะห์เข้าได้เพียงว่า ไอ้วิญญาณัญจายตนะเท่านั้นรู้ไปอย่างไม่มีชาติที่จะสงบจบสิ้นลง หรือสงเคราะห์เข้าได้แต่ว่ากินตามยปัญญา คือว่าคิดไปตามตัวหนังสือวาดมโนภาพไปตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนเราเท่านั้น อันนี้ก็ขอให้เข้าใจเราต้องรู้สภาวะ ภายในของเราด้วย ทีนี้มหาการท่านก็เพ่งไปอีกสิ ขึ้นสู่วิญญาณัญญายตนะเพ่งอุกจิตเข้าไปอีก จึงเรียกว่าอาจินจัญญายตนะฌาน เรียกว่าหน่อยหนึ่งก็จะไม่รู้เรียกว่า คือว่าไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นอารมณ์มันเป็นกามมาเปตนี้แต่ประการใด แต่มันก็ยังปรุงแต่งเป็นอาพาธอยู่วับวับแวมแวมอยู่ที่หทัยทวารของท่านอยู่ <coughs> ให้ท่านทั้งหลายสังเกตว่าตอนนี้ท่านไม่ได้เพ่งไปภายนอกนะ ท่านมีอินทรีย์แก่กล้ามากที่สุดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา สามารถน้อมเอาทั้งอารมณ์ การปรุงแต่งของท่านนั้น ทั้งความคิดหรือสตินั้นมาต่อสู้กันอยู่ที่ในสมองเลย นี่บางทีหลวงพ่อนั่งสมาธินี่มันคุยกันอยู่ตรงนี้ล่ะตรงหัวสมองน้อมเข้ามา น้อมเข้ามาให้ได้ ถ้าใครน้อมยังไม่ได้ก็แสดงว่า อินทรีย์เรายังหย่อนเพราะเรายังไม่คล่องแคล่ว หมายความว่าเรายังยังทำไม่นานยังไม่ได้ทำเป็นวสี คือว่ายังไม่ได้ชำนาญคล่องแคล่วในเรื่องฌานอันนี้ก็ขอขอขอมอบให้ในพรรษานี้ก็ให้เร่งเอาวันนี้หลวงพ่อยังเตือนอีกครั้งหนึ่ง คือเพ่งเข้าไปอีกถึงอากินจัญญาในฌานแล้วหน่อยหนึ่งก็จะไม่มีการรู้อยู่แล้ว คือว่ามันจะทำลายอยู่แล้วไม่จะไม่รู้หน่อยหนึ่งก็จะไม่มีการรู้อารมณ์อยู่แล้วเรียกว่ามันเป็นภาพว่าเป็นแบม ดับมั่งไม่ดับมั่งว่ากันเถอะฌานนี้ เพ่งขึ้นสู่เนวสัญญานาสัญญายนฌาน ทีนี้อารมณ์อธิบดีอารมณ์ต่างๆตั้งแต่เก่า มันก็ยังเข้าผจญมาเป็นอาพาธอยู่อากินจัญญายนฌานนั่นแหละมาเป็นอาพาธ เรียกว่าเป็นทางขวางกั้นของเนวสัญญานาสัญญายนฌาน ท่านก็เพ่งยังเอาจิตต่อสู้กันอยู่ จนที่ว่าถึงอากาศจะหนาวเย็นจะเยือกสักปานใด ลบสิบองศาก็ไม่หวั่นไหวยางตายไหลออกกันนั้นท่านทำเอาถึงขนาดนั้น ไม่จะทำเอาเหยาะแยะแยะแยะเหมือนเท่าทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้เมื่อใครได้ยินเสียงเทศเสียงธรรมของหลวงพ่อแล้วไม่ใช่เฉพาะลูกศิษย์ของหลวงพ่ออยู่ที่นี่ดอก ไอ้โดยโดยมากคนมียศถาบรรดาศักดิ์ ไอ้จ้วงจาบหลวงพ่อว่าเทศจ้วงจาบคนอื่น ก็บอกตรงๆว่าใครยังไม่มีคนเทศในเรื่องฌานหลวงพ่อก็บอกว่าเรื่องฌานเป็นเรื่องสูงสุด ก็ว่าเทศคมเขา ไอ้คนเทศไอ้ลักษณะการเทศมันต้องคมก็หลอกเทศไปเทศของใครของมันก็ได้เขาว่างั้นนะ ก็เมื่อมันไม่ถูกพุทธคำสอนนั่นนะจะให้หลวงพ่อส่งเสริมได้อย่างไร เมื่อไม่ถูกพระพุทธคำสอนของพระองค์ เช่นวิปัสสนาญาณไอ้เช่นไอ้อะไรที่ว่า <coughs> ญาณสิบหกเหล่านี้เป็นต้น เมื่อมันไม่ถูกหลวงพ่อก็พยายามบอกว่ามันไม่ถูก ก็หาว่าหลวงพ่อไปติเตียนเขาลำเถอะไปชี้ขุมทรัพย์ให้เขาไม่เอาก็ตามเขาสิ <coughs> จะหาว่าหลวงพ่อไปจ้วงจาบไม่ได้ เพราะว่าการจ้วงจาบการเสียดสีการแสดงธรรมหลวงพ่อก็รู้ว่าต่อเมื่อคนนั้นเขาปฏิบัติถูกพุทธคำสอน จึงไปจ้วงจาบเขาไม่ได้มันผิดพระวินัยหลวงพ่อต้องรอบคอบทุกอย่าง ไม่งั้นเถรสมาคมเล่นงานหลวงพ่อแล้วข่าวประเทศอยู่ที่วัดสุดสวัสดิ์ตั้งสี่ชั่วโมง เพราะว่ารู้ถึงพระผู้ใหญ่ทางสังฆราชก็รู้เขาเก็บม้วนเทปไว้หมด หลวงพ่อไปเทศหลวงพ่อรู้ แต่เขาก็เรียกว่าเขายังดูอยู่ คือว่าเทศเรื่องฌานนี่ เรียกว่า พวกเขาเหล่านั้นก็ บางองค์ก็เอาไปทำเหมือนกันแต่มันทำไม่ถูกเพราะว่าไม่มีคนอธิบายการหนังสือหลวงพ่อพิมพ์ลงไป ไม่มีเรื่องฌานสมาบัติอยู่ในนั้นเลย มีก็น้อยที่สุดนี่กลกลละเม็ดหลวงพ่อเลยว่าแต่งหนังสือไปทำไมหลวงพ่อไม่เปิดเผยหมดหลวงพ่อบังไว้เพื่อว่าถ้าใครอยากจะพ้นทุกข์จริงหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ในชาติปัจจุบันเขาคงตามหาเอง เขาคงตามหาหลวงพ่อ เมื่อเทศจบแล้วยังอยู่ที่นครไทยนะ พอก้าวขึ้นสู่ธรรมาสน์เท่านั้นแหละ นครไทยในวงปริวาส เขาก็ว่าโอ้ยหุ่นหลวงตาองค์นี้หมาไม่แดกเลยเขาว่างั้นนะ แม่ก็นั่นลูกร้อยพ่อพันแม่ในวงปริวาสหลวงพ่อไม่ถือนะ หลวงพ่อไม่ถือถึงกับฮาตึงทีเดียวเลย พอหลวงพ่อบรรลือสีหนาทเท่านั้นแหละ คือว่าบทขึ้นที่แรกก็ว่าการออกเที่ยวเทศนาของสาวก เพื่อย่อยกพระพุทธศาสนา เพื่อเชิดชูคำสอนศาสดา ให้เจิดจ้าไปชั่วนิรันดร พอสิ้นภาษิตบทนี้เท่านั้นแหละคำกรบทนี้เงียบกิ๊บทั้งวงปริวาส จึงอธิบายในแนวการปฏิบัติตลอดไปให้เขาฟัง เออมีคนสนใจก็มี พอเทศจบเขาว่าไงแม่ลีลาวไปโวหารของหลวงตานี้กินขาดเหลือหลายเขาว่างั้นนะมีทั้งนินทาสรรเสริญหลวงพ่อไม่ว่า หลวงพ่อเป็นผู้เทศเป็นผู้เผยแพร่ธรรม